โอ้แต่คนเต็มเลย คนเยอะมาก มีที่นั่งไหมดูก่อนดูก่อนไม่ว่าง น้ำเหนือนอนห่วงยางสบายเลย
พี่ไม่ยอมลงอ่ะ
ทำไมไม่ลงอ่ะ น้ำมันลงแล้วทำไมไม่ลงอ่ะ
เพราะว่าหนูกลัว
กลัวหนาวก็อยาแม่ขับรถ ลุงบอกว่าไผ่ทองของแท้ ชิมหน่อย ของแท้ไหมพี่น้ำมนต์ อร่อยไหมถ้าอร่อยถ้าของแท้จะอร่อย อ่ะอร่อยจริงของแท้
ดีไซน์ทีวี
สวัสดีค่ะ วันนี้ดีไซน์มาเที่ยวที่ไหนคะ
พัทยา2
พัทยา2หรือพัทยาน้อยนะคะ ทุกคนที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงทำไมถึงเรียกว่าพัทยา แต่ต้องบอกก่อนว่าที่นี่ไม่ใช่ทะเลใช่ไหมคะดีไซน์ไปดูกันค่ะดีไซน์แดดร้อนมากเลยนะ ที่นี่เป็นแม่น้ำน่านนะคะ ทุกคนนี่ แล้วแบบว่า มันจะมีชายหาดเนาะคนที่นี่เขาก็เลยเรียกว่าพัทยา2นะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูกันนี่ร้านค้าขายของเยอะแยะเลยดีไซน์เล็งไว้นะว่าอยากกินอะไร เฮ้ยมีวาฟเฟิลฮ่องกง
อยากได้ห่วงยาง
โหเราต้องไปดูน้ำก่อน คือเมื่อวานนะเราไปอีกที่หนึ่งมาใช่ไหมคะดีไซน์ แล้วเป็นยังไงคะ
น้ำแดง
<laughs> น้ำแดงมากใช่ไหม
มีคนเป็นเมน
<laughs> แล้วมันเล่นไม่ได้ วันนี้เราก็เลยเสี่ยงมาที่นี่กัน
คนเต็มเลย
แดงไหม โอ้แต่คนเต็มเลย คนเยอะมาก มีที่นั่งไหมดูก่อนดูก่อนไม่ว่าง
เสื้อ
แพ
ห่วงยางห่วงยาง
เสื่อก็ต้องหาที่ร่มดูก่อน โอ้โหแพเต็มไปหมด ที่นั่งข้างล่างอะแพเต็มหมดเลย เราต้องหาที่ร่มนะ หาที่ร่มนั่งก่อน แล้วก็รอให้แดดร่มแล้วถึงจะลงไปเล่นน้ำได้แม่นดำแน่ ฮะร้านค้าเยอะเลยนะคะ ทุกคนไปหาที่นั่งกันก่อน นี่ไงทางลงอยู่ตรงนู้นไปค่ะ อันนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้เราเช่าแคร่แล้วนะคะ เช่าแคร่แถมอะไรนะแถมเสื้อกับห่วงยางใช่ไหมคะพี่น้ำมนต์
ใช่
ไปแค่ละ 100 นะ
ห่วงยางหนึ่งอัน
นี่ห่วงยางโอ้ลื่นลื่น <laughs> เป็นแคร่นั่งในน้ำนะเขาบอกว่าให้เราไปเลือกที่นะเดี๋ยวเขาจะเอาแคร่ไปให้นะแคร่แถมห่วงยางแถมเสื่อ
ห่วงยาง
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเขาไปให้ ไปเลือกก่อนว่าเราจะนั่งตรงไหน
หนูเกือบล้มอ่ะ
อ๋อนี่ไงนี่เห็นไหมมีคนเอาแคร่มาให้เราละ ตรงไหนดีอะ ปะ ถ้าจะไม่ใกล้ผู้คนก็ต้องตรงนู้นนะไม่งั้นก็ตรงนี้อะเอาตรงไหน
ไปตรงไกลๆหนูไม่ชอบคนเยอะ
อันนี้ตอนนี้เราก็เลือกที่นั่งได้แล้วนะคะ ทุกคนอ่ะเขาเอาแคร่มาตั้งให้แล้วเอาปูเสื่อปูค่ะ เหลือร่มกับห่วงยางเนาะเดี๋ยวเขาเอามาให้อีกทีหนึ่งนี่โอ้โหดีไซน์ไหนใครบอกน้ำไม่แดง น้ำแดงไหม
ไม่
แดงอยู่นะดูดิแดงดูดิ ดูดิน้ำแดง
ก็แดง
แดงอยู่
มันเป็นสีน้ำตาล
ใช่ใช่ก็คือเมื่อฝนมันตกไง อันนี้ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาหาของกินกันนะคะทุกคนดีไซน์จะกินอะไรคะ
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้แต่ว่าเมื่อกี้สั่งอะไรไปนะ
ข้าวผัดหมู
ข้าวผัดหมูไข่ดาวนี่จะไปดูตรงนู้นเลยเหรอไปเล็งไว้เหรอเมื่อกี้แม่เล็งตรงนี้ไว้ <laughs> ชาเย็น ไป โห เดินซุ้มเราอยู่ตรงนู้นเดินกลับย้อนมาร้านแรกเลยเหรอดีไซน์ ไกลมากเลยนะไป อ่ะจะกินอะไรคะ
ไอติม
ไอติมอะไร
ไผ่ทอง
ฮะ
ไผ่ทอง
ไผ่ทองเฮ้ย เฮ้ยอุดิตมีไผ่ทองด้วยเหรอดีไซน์ เฮ้ยจริงด้วยไผ่ทอง
ต้นตำรับของไผ่ทอง
เอาอะไรดี มีหลายรสเลยอ่ะ
เหลือรสอะไรบ้างคะ
สั่งเลยค่ะ
มีวานิลาชิปโกโก้ชิป
มีกล้วยนะ
ชาเขียวชาไทยสตรอเบอรี่กะทิแล้วก็เผือกจ้า
ได้แล้ว
อืม
วานิลาชิมไงลูก
ใช่
หนูไม่ได้เอาวานิลาชีสหนูวานิลา
เอาให้
วานิลาอย่างเดียวอ๋อโอเค
เอามาวานิลามีแต่มันมีแต่ชิปลูก
อ่ะ ของพี่น้ำมนต์วานิลาชิปใช่ไหมอ่ะโชคดีไป
มันมีแต่ชิป
อ๋อมันมีแต่วานิลาชิปวานิลาเฉยๆไม่มี
อืมใช่ ใช่
เอาไหมหรือว่าจะรสอื่น
เปลี่ยน
ไม่อันไหนบ้าง
ชาเขียว
เนี่ยตามป้ายอะลูก
ชาไทยเผือกกะทิแล้วก็โกโก้ชิป
แค่ไม่มีมะนาว
อืม
แล้วก็เอาวานิลาชีส
ได้
เอาไหมไก่
เอาเฟรนช์ฟราย
ไก่ไหม โอ้โหเฟรนช์ฟราย มี โอ้โหเขาเฟรนช์ฟราย20ค่ะ เกี๊ยวทอดไหม อร่อยอร่อยไหม ลุงบอกว่าไผ่ทองของแท้ ชิมหน่อย
ของแท้
ของแท้ไหมของแท้ไหม ของแท้ไหมพี่น้ำมนต์ อร่อยไหมถ้าอร่อยถ้าของแท้จะอร่อย <laughs> ไม่เอาค่ะอ่ะอร่อยจริงของแท้ อันนี้ตอนนี้เราก็กลับมานั่งที่แคร่เราแล้วนะคะทุกคนนี่ของกินได้มาครบแล้วนะคะมีปลาหมึกไก่ไร้กระดูกเนาะลูกชิ้นอุ้ยหมูพวงนิ่มไหมโอเค ข้าวผัดดีไซน์ข้าวผัดหมูไข่ดาว100 บาท
จริงเหรอ
ส้มตำใช่สิ100 บาทอะไปกินข้าวกันแล้วเดี๋ยวดีไซน์จะเล่นน้ำใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคเพิ่มพลังก่อนไปกินเลย โอ้ ดูสีน้ำดีไซน์ขนาดในกล้องยังเห็นชัดน้ำนี่คือแบบว่าเป็นสีแบบน้ำโคลนเนาะพี่น้ำมนต์เนาะ เพราะว่า 2-3 วันที่แล้วอุตรดิตถ์ฝนตกนะคะทุกคนที่นี่จังหวัดอุตรดิตถ์นะแม่น้ำน่านนะคะที่นี่พัทยา2นะนี่โหดีไซน์เล่นน้ำเป็นไงเย็นไหมคะ สดชื่นไหม แต่น้ำมันขุ่นไปหน่อยเนาะน้ำไม่ใสเนาะ ไปนี่มีห่วงยางด้วยน้ำเหนือนอนห่วงยางสบายเลยทำไมไม่ลงอ่ะน้ำมันลงแล้วทำไมไม่ลงอ่ะ
เพราะว่าหนูกลัว
กลัวหนาวโอ้ยอยาแม่ขับรถ <laughs> ห้ามสาดแม่นะไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยน
อยากทำผมใหม่อ่ะ
ขี้เกียจอ๋อพี่น้ำมนต์ว่าขี้เกียจสระผมใหม่เออดีไซน์เพิ่งสระไปเมื่อวานเองลูก
ไม่สนครับน้องพัน
เอา อ่ะเล่นดีๆนะ โอ้โหเป็นไงคะดีไซน์หนาวไหมคะ
หนาว
หนาวใช่ไหม
ได้เล่นนิดเดียวเองเพราะว่าไม่ชอบ
ไม่ชอบทำไมถึงไม่ชอบอะคะ
น้ำมันตื้น
น้ำมันตื้นแล้วน้ำมันไหลแรงเนาะเราก็เลยออกไปตรงที่มันลึกไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าน้ำมันเชี่ยวมันแรงมากใช่
น้ำแรง แล้วก็หนาว แล้วก็ไม่สนุกเลย
น้ำเย็นไงไป นี่ตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะเดี๋ยวดีไซน์กับพี่น้ำมนต์น้ำเหนือก็จะไปเปลี่ยนชุดกันนะคะทุกคนนี่ห้องน้ำตรงนี้ไป อันนี้นะคะทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้ดีไซน์เล่นน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะตอนนี้เราก็มาซื้อของเข้าบ้านยายกันนะคะทุกคนมาเจออะไรคะ
ไอติมโคล่า5 บาท
ไอติมโคลาของเนสเล่ทำไมมันหายากเหรอปกติไม่ค่อยเจอใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวนี้จะไม่มีแล้ว
บ้านเรามันไม่ค่อยมีใช่ไหมอ๋อบ้านเรามัน
ไม่มี ที่โรงเรียนหนูมี
เหรอ
ใช่
บ้านเราส่วนใหญ่มันเป็นวอลแล้วก็ของเนสเล่มันไม่ค่อยมีพวกนี้ อ่ะไปจะได้ไปจ่ายเงินกันโมจิ ไหนอันนี้อะไรคะดีไซน์ ก็โค้กมันหายากก็กินโค้กสิไหนบอกหายาก <laughs> แล้วยังดูอันอื่นอยู่เลยเหรอ ปะมืดแล้ว6 โมงจะทุ่มแล้วเร็ว6:30แล้ว โอเคตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะขนของขึ้นรถเลยนี่ดูดีไซน์กินไอติมแล้วนะคะทุกคนไป
เพิ่งเอานี้เข้า
เดี๋ยวมาละลายเอาอะไร
ฉันจะเอาของ
จะกิน เหรอ
บอกว่าอย่าเพิ่งเอาเข้า
ทำไมอ่ะ <laughs> จะเอาขนมออกมาไปกินบนรถใช่ไหมคะพี่น้ำมนต์
หาค้นก่อน
โอ้โหเอาขนเอา ขนกันใหญ่เลย อ๋อขนมลูกอม โอ้โหไปโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืม
แล้วก็ ตอนนี้ใส่ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ